จักปีแล้วสินะ
ຊາວສີ່
ตอนนี้สาวสี่
เจ้า
ก็แปลว่าเอาผัวแต่สิบสี่ปีวะ
เจ้า <laughs>
เอาผัวตอนสิบสี่ปีแต่ว่ามีลูกตอน สบายดีพี่น้องหมดทุกคน วิดีโอนี้ข้าพเจ้าจะพาทุกท่านไปเที่ยวชมหมู่บ้านเนาะ เป็นหมู่บ้านชนเผ่าม้งอยู่ชนบทประเทศลาวนี่เองพี่น้อง ไปไปรอเบิ่งบรรยากาศหมู่บ้านนำกันพี่น้อง เริ่มนุ่งเครื่องงามแล้วเนาะป้าเถอะเดี๋ยวนุ่งเครื่องบักงามๆบ้านี่ นี่ไป ลิ้นบุญแล้วเต้ <laughs> ก็เป็นสุดอ่าชนเผ่าม้งโดยเฉพาะเนาะ สบายดี
สบายดี
สบายดี ก็ถือว่าเป็นหมู่บ้านที่ว่าใหญ่เติบเนาะ แล้วก็อาศัยขายเครื่องขายของให้นักท่องเที่ยวเพราะว่า แต่ละวันหั้นก็จะมีนักท่องเที่ยว เข้ามาย่างเที่ยวชมหมู่บ้านเนาะเพิ่นก็เลยช่วยโอกาส ขายเครื่องพร้อม นั่นน่ะ <laughs> สบายดีสบายดี
สบายดี
ว้าผู้งามเลยเนาะ สาวน้อยในผู้งามเลยนะจักปีแล้วนี่นะ
ปีปลาย
ปีปลาย อ่าโธ่บัดนี้ใส่ชุดปีใหม่แล้วงามแล้วบัดนี้ มื้อใดอันน่ะกินเจียงอยู่บ้านนี่
ก็กินพร้อมอยู่เมืองพู้นแหล้ว
สิบสองหรอสิบเอ็ดน่ะ
สิบ
สิบหรอ
วันที่สิบอ่ะที่สิบเดือนหนึ่งมันเต้โอ้ก็ยังบ่ง่ายเท่เนาะ
แม่นแหละ
คิดว่าเอาอยู่บ้านนี่ก็ไปกินอยู่เมืองพุ่นน่ะ
ลิ้นอยู่เมืองแน่ลิ้นลิ้นอยู่นี่แด่
เล่นอยู่นี่เด้อ
อยู่นี่ส่วนหลายบ่มีคนลิ้น
อืมส่วนหลายไปเมืองพุ่นเนาะ เอาบันอันน่ะลูก เจ้าแม่นะเนาะมีลูกแฝดแม่น่ะ
เจ้า
ใหญ่หมดแล้วอ่ะ
ไปโรงเรียนหมดสามคนแล้วยังผู้เดียว
ไปทางซ้ำแล้ว
เจ้า ยังผู้เดียว
เดี๋ยวบัดนี้เดี๋ยวบัดนี้เราสิไปนะ
แล้วตื้อจีเก่าให้
อ่า ผู้ทำอิฐทำอิฐอะลูกแฝดน่ะ
เจ้าผู้ทันอินลูกแฝด
แฝดซ่องเลย
เจ้า
ผู้ผู้หญิงทั้งสองอ่ะ
ผู้หญิงทั้งสอง แล้วผู้ที่สองผู้ชายผู้ที่สี่นี่ผู้หญิง
เดี๋ยวนี้มีสี่ละ
มีสี่แล้ว
ไปโรงเรียนหมดเลย
มาผู้น้อยอยู่นี่
อ๋อ อย่างอยู่นี่เต้
เจ้าแล้วซ้ำ
เกิดเกิดทำอิฐท่านถือว่าเป็นแฝด
เจ้า
ที่สองเป็นผู้หญิง
แฝดสองผู้หญิงแล้วผู้ ผู้ที่สามผู้ชาย
ก็แปลว่าได้หญิงสาม
เจ้า
หญิงสามกับชายหนึ่ง
เจ้า
พอแล้วเต้วันนี้นะ ได้สี่คนนะ
พอแล้ว
<laughs> พอแล้วเอาเจ้าเอาผัวแต่จักปีได้
<laughs> พอพวก
ฮะ
ได้สิบปีนี่ละ
ได้สิบปีนี่ละ
เจ้า
มีลูกสี่คนแล้ว เอาเจ้าตอนนี้จักปีแล้วสินะ
เศร้าสี่
ตอนนี้สาวสี่
เจ้า
ก็แปลว่าเอาผัวแต่สิบสี่ปีวะ
เจ้า <laughs>
เอาผัวตอนสิบสี่ปีแต่ว่ามีลูกตอน
ตอนสิบห้า
ตอนสิบห้า ได้แฟดเลย
เจ้า
ป้าด <laughs> ลูกเอาอันน่ะพ่อแม่หรือว่าพี่น้องเคยมีแฟดบ่
บ่มี
บ่มี
เจ้า
ทางผัวเด้
ทางผู้อัน ว่าแม่มี แต่ว่า
อ๋อ
แต่กี้นะมีแล้วบ่มีโรงหมอบ่ไปโรงหมอแล้วลูกเกิดได้แล้วตายหมด
อ๋อแต่ก่อนนั้น บ่มีโรงหมอเนาะ
เจ้า
มีแฟดแต่ว่าบ่ได้เนาะ
เจ้า
เฉพาะพี่น้องทางผัวสิซะ ทางเจ้านี่บ่มี
ทางข้อยบ่มีทางผัวมี
อืมก็เลยว่าตอนนี้มาฮอด รุ่นเจ้าก็เลยว่ามีเนาะ
เจ้า
<laughs> เดี๋ยวนี้ไปโรงเรียนสามแล้วอย่างหนึ่ง
เจ้า
เกิดสามเทื่อได้สี่คนเนาะ
แม่น่ะ
คุ้มค่า
คุ้มค่าแต่ว่าก็ลำบากเราแล้วตอนยังน้อยเนี่ย
<laughs> ว่า ตอนอย่างน้อยเอาทุกหน่อยหนึ่งโอ้เนาะ
เจ้า
แฟดได้จะอ่าเดี๋ยวนี้ได้จักปีแล้วแฟด
ไปได้เก้าปีเนาะ
ได้ เก้าปีโอ้เนาะ
เจ้า
เก้าปี แฟดเก้าปีโอ้ใหญ่แล้วเด้
ใหญ่นะแต่ว่าก็บ่ใหญ่ปานใด เพราะว่าสองคนเราคือว่าเด็ก
นานใหญ่อ่ะ
น้อยเจ้า
อืม โอเคโอเคช่วงนี้มีแขกมีคนมาซื้อเครื่องไล่อยู่บ่
เขาก็มาแต่เขาก็บ่ค่อยซื้ออะ
คนขายไล่กันเนาะ
เจ้า
อยู่เมืองมันก็มี
อยู่เมืองก็มีอยู่พี่ก็มีแล้ว ถ้าบางคนอยากซื้อสร้อยก็ซื้อสร้อย
อืม
บางคนนี่ก็ขอซื้อได้อยู่เมืองแล้ว เขาไปโละตลาดมืดมาก่อน
อ่า โอเคโอเคเอาขอบใจขอบใจ แซวเลยแซวเลย เบิ่งเอานี้เนาะถือว่าเผ่าม้งเฮาเนาะการแซวนี่ถือว่าสุดยอดเลยพี่น้องเฮียนแซวตั้งแต่อายุอ่าลูกได้อายุจักปีแล้วลูกฮะลูกอายุจักปีละอายุนี้น่าจะบ่เกินห้าปีเนาะแต่ว่าเฮียนแซวแล้วพี่น้องก็เป็นอยู่เด้นี่โอ้สุดยอดเนาะถือว่าพ่อแม่พาเฮ็ดพาเฮียนตั้งแต่เล็กแต่น้อยเนาะก็เลยว่าเป็นสุดยอดเลยพี่น้องนั่นก็เฮียนแซวหมดแล้วนะเนี่ยมาเฮาเนาะสบายดี <laughs> สบายดีฮัลโหลฮัลโหลสบายดี <laughs> สบายดีเฮ็ดหยังอยู่เออแชทหาผู้บ่าวอ่ะแชทหาผู้บ่าว <laughs> เอาบ่ไปโรงเรียนซะนะฮะบ่ไปโรงเรียนอ่ะค้านไปโอ้ไปค้านเนาะอืมเข้าโรงเรียนโอ้แชทหาผู้บ่าวจักปีแล้วอายุจักปีแล้วมีผู้บ่าวฮะสิบเอ็ดปีสิบเอ็ดปีมีผู้บ่าวแล้ว <laughs> ไปดิไก่ไก่ต่อ
อืม
เอาไปต่อหรือว่า
ไปต่อ
โอ้งามเนาะ
อืม
<laughs> เฮาไปต่อเฮาเฮ็ดอะไรไปต่อเอาไป
ไปเราไปปลาขั้นบนได้เราเอาไปป่วยหม้อมันนะ
มันฮักหมาไก่ปลาฮักหมาเนาะ
อืม
แบบมาแล้วเฮายิงเอาหรือว่าเฮ็ดอะไรบัดนั้น
อืม โอ้ยยังเอา
ยิงเอาเนาะบ่ได้มีกับดักมีหยังใส่เอาเตมีเนาะโอ้งามไก่ตัวนี้
บ่ อืม
<laughs> คนดีเนาะ
อืมคนดี
ขั้นคักอยู่อะขั้นนะ
คักอยู่แต่มันท่านเหียดขั้น
ม่านม่านอยู่ที่เดี๋ยวนี้
บ่ได้เอาต่อเถอะ
อ๋อกำลังฝึกอ่ะ
อืม
อ่า
เบื่อหาออก
สบายดี อืมเป็นแต่ฮ้านขายเครื่องเนาะ ม่านบ่มื้อนี้ม่านบ่
โอ้ยมันในห้าหนักบ้านเนี่ยบ่ได้มาน
หากะหากะเปิดฮ้านอ่ะ
เลย
<laughs> สบายดี ม่านแล้วบ่ม่านแล้วบ่
บ่ได้มาน
ยังบ่ม่านเทื่อ
แขกมาไล่ก็บ่ได้มาน
อืม
ผู้มานก็มานผู้บ่มานก็บ่มาน
<laughs> เอาโซกวะเนาะ อันนี้อีเซลอ่ะนะ
เซลเซล
โอ้ อืมอืมอืม คนมงอันนี้ แซวเก่งเนาะ
เออเก่งเออเซลตัว
เมื่อกี้เมื่อกี้เห็นเด็กน้อยพูดน้อยๆไปก็ยังแซวเป็นละ
อืม เงียนเซลเขาเข้า
อืม ใจไปก่อน ม่านละบ่แม่เฒ่า
บ่ได้มาเด้อ
บ่ได้ม่านเทื่อ
เว้าลูกใส่
เนี่ยตกตก
ลูกใส่อยู่มันเข้ามาไล่แล้วเขาบ่เอา
โอ้มันคนไข้ไล่แด้
แท้แม่นแล้ว
บางมื้อ
ใครเนี่ยเดียวซื้อนี่
อ่า
นี่กระเป๋าเนี่ยใครเนี่ยเดียวแล้วมัน
อืมได้ไข้ได้ไข้ไล่สุดมื้อหนึงได้ ได้จักกิบ
โอ้มือหนึ่งนี่ได้เขาเขาเอาแล้วเส้นหนึ่งสองเส้นอืม
แสนหนึ่งสองแสนเนาะ
อืมมันบ่ได้กูบ่ได้กูได้แต่ห้าสี่หกสี่กูได้
มือบ่ได้ก็บ่ได้ อืมก็
สองพันกูได้
ก็แล้วแต่เนาะ
อืมแม่นละบ่
มือได้โชคดีก็ได้หลาย
<laughs>
เออแข่งกันอยู่ละเนาะ
แท้แข่งอยู่ละอยู่ละเราบ่
อืมแสนหนึ่งสองแสนก็เอาเนาะ
เออบ้าเฮานี่บ่ผู้ให้ให้กูให้ผู้บ่ให้กูบ่ให้
อืม
ใครแต่อันนี้ ได้ซื้อข้าวจริงนิดหนึ่งซื้อไปนัวซื้อเกลือในแช่
<laughs> โอเคเอาไปก่อนขอบใจขอบใจ
เออเออ
สบายดี อ่ารถทีบงามเนาะวันนี้เนาะรถทีบงามเนาะขี่เป็นอยู่บ่ล่ะนี่ เป็นวะต้องขี่เบิ่งดู เออขี่เบิ่งอย่าล้มเด้ออย่าล้มเด้อ โอ้เป็นแท้ๆเป็นแท้ๆบัดนี้นะ เป็นแท้ๆ <laughs> ขี่เป็นแท้ๆ โอ้ไปแล้ว <laughs> นะขึ้นบ่ได้ซ้ำนี่นี่ <laughs> ได้แท้ๆ อืมผู้ใดเก่งกว่าหมู่บัดนี้ผู้ใดเก่งกว่าหมู่ <laughs> เบิ่งผู้นี้ดอกเก่งบ่บัดนี้ได้บ่ได้บ่อืมหมูม้าเป็ดไก่นี่ก็จะปล่อยเลาะแบบตามธรรมชาติเลยเนาะตอนเว้นแบบนี้บ่ฮู้ว่าของไผเป็นของไผแล้วเนาะจะปล่อยปะปนกันไปว่าตอนแลงมาแล้วกลับบ้านไผบ้านมันเนาะถือว่าสัตว์นี่ก็ฮู้ความอยู่ <laughs> อันนี้ก็ถือว่าเป็นไก่ต่ออีกตัวหนึ่งเนาะงามๆพี่น้องเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเขตนอกเขตนาเนาะผู้ใดมักเรื่องการต่อไก่หาอยู่หากินก็ต้องได้มีไก่ต่อพี่น้องอันนี้ก็เป็นอีกวิธีทางหนึ่งที่ว่าสามารถหากินเนาะไปต่อเอาไก่ป่าเนาะ